มาทำคั่วกลิ้งหมูง่ายๆ ใช้วัตถุดิบหมูบด สามร้อย กรัม เราใช้หมูบดที่ติดมันเล็กน้อย รสชาติอร่อยแล้วก็ทำได้ง่ายสำหรับเมนูนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเตรียมเป็นวัตถุดิบในการที่เราจะทำเป็นเครื่องพริกแกง กระเทียมประมาณหนึ่งหัว สิบถึงสิบสอง กลีบ หอมแดง ห้า หัว ขมิ้นชัน สี่ถึงห้า แง่ง พริกแห้ง สิบ เม็ด ล้างทำความสะอาดเรียบร้อย กะปิ หนึ่ง ช้อนโต๊ะ และใบมะกรูดประมาณ สี่ถึงห้า ใบ เดี๋ยวเราไปเอาเครื่องปั่นมาเลยค่ะ แล้วเราก็จะนำส่วนผสมทั้งหมดลงไปปั่น เราก็จะปั่นให้มีความละเอียดนิดนึงค่ะ เพื่อที่เวลาที่เราไปผัดกับหมูบดนะคะ ก็จะเข้ากันได้ดี แล้วก็เมนูนี้นะคะ ก็จะมีกลิ่นที่หอมมากเลย เราก็จะปั่นไปนะคะ ปั่นไม่นาน ให้พอมีความละเอียด แล้วเดี๋ยวเราจะเอาเครื่องพริกแกงทั้งหมดลงไปในกระทะค่ะ เมนูคั่วกลิ้งหมูเขาจะมีเอกลักษณ์ของเขาเลย สีของเครื่องพริกแกงเขาจะมีสีเหลืองที่สวย น่ารับประทาน แล้วก็รสชาติอร่อยด้วยนะคะ ใส่พริกไทยเล็กน้อย พอปั่นให้เข้ากันเราก็จะไปตั้งกระทะแล้วค่ะ พอเรานำเครื่องพริกแกงทั้งหมดลงมาในกระทะ เราก็จะค่อยๆใส่น้ำมัน ตั้งไฟกลางๆ แล้วเราก็จะค่อยๆผัดพริกแกง ผัดจนพริกแกงมีความหอม ผัดจนกว่าจะสุก เราก็จะผัดพริกแกงไปเรื่อยๆเลย เพราะว่าจะต้องผัดไปสักระยะหนึ่ง ในขั้นตอนนี้เราก็ต้องใช้เวลาหน่อย ในการที่จะค่อยๆผัด คือผัดไปเรื่อยๆเลยก่อนที่เราจะนำหมูบดมาใส่ เพลย์ลิสต์ในห้องครัวผนังส้มเราจะจัดเรียงเอาไว้เป็นแบบว่าตามวัตถุดิบที่เราไปซื้อของนะคะ บางทีเราก็ไปซื้อของที่ตลาด เวลาไปตลาดเราก็จะซื้อได้หลายอย่างเลย เราจะซื้อทั้งเครื่องปรุงซื้อทั้งวัตถุดิบ เพื่อที่จะเอามาทำเป็นเมนูกับข้าว ถ้าเป็นตลาดเป็นร้านค้าใกล้ๆเราอาจจะแบ่งซื้อทีละน้อยได้ แต่ว่าถ้าสมมติว่าเราไปซื้อในร้านค้าใหญ่ๆหรือว่าในห้างเราอาจจะซื้อเยอะๆเพื่อที่จะให้คุ้ม แล้วอย่างวัตถุดิบหมูบดเนี่ยเราก็ค่อยๆเอามาแบ่งใส่ถุงนะคะ แช่ฟรีซเอาไว้แล้วเราก็จะได้ลงมาแบ่งทำกับข้าวได้สะดวกยิ่งขึ้น อย่างใน อี พี เจ็ด เนี่ยเราก็รวบรวมเป็นวัตถุดิบหมูบดทั้งหมด ตอนนี้คั่วกลิ้งของเรามีความหอมกำลังร้อนๆเลยค่ะ เป็นเมนูตามชื่อเลย คือเราจะต้องค่อยๆคั่ว คั่วกลิ้งหมู แล้วหลังจากนั้นเราก็จะเริ่มมาปรุงรส ใส่เกลือประมาณหนึ่งช้อนชา น้ำตาลทรายประมาณหนึ่งช้อนชา และตามด้วยผงนัวเล็กน้อย แล้วเราก็จะผัดให้ส่วนผสมเข้ากันทั้งหมด เสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับเมนูคั่วกลิ้งหมู เป็นเมนูที่ทำง่ายๆขั้นตอนไม่ยุ่งยากซับซ้อน แต่ว่าอร่อยมากๆเลยนะคะ ติดตามเพื่อที่จะได้พบกับเมนูใหม่ๆที่นี่ห้องครัวผนังส้ม แล้วไว้พบกันในเมนูครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ